สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็อยู่ในห้องครัวเนาะ เราจะพามาทำเมนูหมูทอดลูกบอลจ้ะ ก็ส่วนผสม ก็จะมีไข่ด้วยจ้ะ เราก็จะตีไข่ลงไปหนึ่งฟอง โอเค แล้วก็ส่วนตัวนี้ เป็นน้ำตาลด้วยจ้ะ 1 ช้อน ส่วนตัวนี้เป็นเกล็ดขนมปังจ้ะ ใส่เข้าไปเลย หนึ่งถ้วยตวง ตอนนี้ก็จะเป็นมัสตาร์ด 1 ช้อนด้วยจ้ะ มัสตาร์ด โอ้ย เอามันหมด มันเหลืออยู่หน่อยเดียว ใส่อันนี้ก็อย่าไปใส่เกลือด้วยจ้ะ มีความเค็มเยอะ โอเค พริกไทยจ้ะ เปิดฝามันออกโลด เปิดพัดลมนำ อย่ามันปลิว มันไงใส่ตา นะ แล้วก็ผงปาปริก้าจ้ะ อันนี้ก็เปิดรส เราก็จะใส่ซีอิ๊วขาวไปนิดหน่อยด้วยจ้ะ พอประมาณ เพราะมันมีกลิ่น ส่วนตัวนี้นะจ๊ะ จะเป็นหอมหัวใหญ่ ใส่เข้าไปให้หมดเลยจ้ะ แล้วเราก็จะมาขยำให้เข้ากัน คนให้เข้ากันเลยจ้ะ ก็นี่ประมาณนี้แหละจ้ะ ไม่มีอะไรมากมาย ไม่ยุ่งยาก ส่วนใบผักชอกผักชี คือว่าใบผักชีฝรั่งแห้งๆ ก็บ่ต้องไปใส่มันดอกจ้ะ แค่นี้ก็หอมพอแล้ว ส่วนสิใส่เกล็ดขนมปังเข้าไป เพราะว่าสิให้หมูมันนิ่มจ้ะ มันจะไม่แข็งกระด้าง เฮาก็สิขยำจนว่ามันเข้ากันนั่นแหละจ้ะ ขยำให้เข้ากันเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว เฮาก็สิตั้งเตาน้ำมันกระทะละ เฮาก็สิทอดเลย โอเค หมูลูกบอลของเราก็ปั้นเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วจ้า ตอนปั้นก็บ่ได้ให้เบิ่งดอก ก็เบิ่งแต่หม่องสูตรผสมนั่นแหละจ้า บัดนี้ก็รอแต่กระทะฮ้อนเท่านั้นเอง เราก็จะได้เริ่มทอดจ้ะ โอเคจ้ะ ตอนนี้เราก็เริ่มทอดแล้วเด้อ หมูฟุตบอล เฮาก็ทอดไปแล้วจ้ะ เป็นบางส่วนนี่จ้ะ หมายถึงว่าเฮาสิดัดแปลงเด้อจ้ะ มาเฮ็ดเป็นคล้ายๆ พวกน้ำจิ้มหมูหวาน เป็นคล้ายๆ พวกทอดไก่เนาะ ซอสเกาหลีน่ะจ้ะ ก็สามารถเฮ็ดได้ แล้วก็อร่อยด้วยจ้ะ โอ้ นึกขึ้นได้แล้วจ้ะ คล้ายๆ เฮาทอดไก่แล้วเฮ็ดน้ำซอสไก่บอนชอนนั่นแหละจ้ะ ใช้ได้ ทำได้เหมือนกันจ้ะ แล้วก็มันสิมีรสชาติแตกต่างกันเยอะเลยนะ ความอร่อยมันก็จะแตกต่างกันจ้ะ เฮาก็สิทอดจนว่าเบิดนั่นแหละจ้ะ คิดว่าเหลืองสุกดีแล้วจ้ะ เราก็จะตักขึ้น บัดนี้เฮาก็ ที่เหลือเราก็จะทอดจนหมดเลยจ้ะ ทอดให้หมดเลย ถ้าผู้ใดบ่ฮู้ก็คิดว่าทอดลูกชิ้น บ่แม่นเด้ล่ะ เป็นหมูบดนี่แหละจ้ะ เฮ็ดให้มันออกอยากสิเหนียวจักหน่อย คือว่าใส่น้ำตาลไปแค่ช้อนเดียวเองเด้ คือว่ามันเกี่ยวกับหัวหอม หอมหัวใหญ่ คิดว่าก็ประมาณนี้แหละจ้ะ เดี๋ยวสิตักขึ้นแล้ว โอเคจ้า หมูลูกบอลของเราก็เป็นอันว่าทอดเสร็จสรรพเรียบร้อย ก็บ่ได้จัดจานให้เบิ่งดอกเด้อจ้า เพราะว่าเฮาไปซื้อหมูบดมาหลาย บัดนี้เฮาก็ต้องเฮ็ดจ้ะ ว่าซั่นมันสิเสีย เพราะว่ามันเยอะเกินไป เราก็ต้องทยอยเฮ็ด เอามาเฮ็ดแบบนั้นแบบนี้ แล้วก็แช่ช่องแข็งไว้เลย แช่ช่องฟรีซเอาไว้จ้า โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละจ้า ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า